สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เรามาส่องต้นมะเขือนะคะเพื่อนๆ มะเขือกรอบซื้อมาปลูกนะคะ หนึ่งต้นสองต้นสามต้นสี่ต้นนะคะ ตอนนี้ก็ ออกดอกแล้วค่ะเพื่อนๆ ออกดอกมาให้เราได้เห็นแล้วนะคะ นี่นะคะเขาก็จะพร้อมที่จะมีลูกให้เราได้กินแล้วนะคะเพื่อนๆ มะเขือกรอบปลูกไว้สี่ห้าต้นก็ได้กินนะคะ ไม่ต้องไปซื้อเขานะคะ ซื้อเขาก็ ส่วนมากก็ จะมีสารเคมีค่ะ นี่นะคะเริ่มออกลูกเล็กๆแล้วค่ะ ปลูกเองก็ไม่ได้ใช้สารเคมีแต่อย่างใดนะคะ ปลอดภัยด้วยนะคะเพื่อนๆ ถึงจะไม่สวยนะคะแต่เราก็ปลอดภัยนะคะเวลาเราเอามาทำกับข้าวนะคะ เริ่มแล้วเริ่มแล้วจะได้กินลูกแล้วค่ะ ออกลูกเล็กๆเล็กๆแล้วค่ะ ผัก สวนครัวเล็กๆหลังบ้านนะคะ ต้นนี้ก็ออกดอกแล้วเหมือนกันค่ะ ดอกเล็กๆเล็กๆลูกเล็กๆนะคะ เวลาเขาออกนี่เราก็จะกินไม่ทันนะคะนี่ ซื้อมาปลูกเอง ปลอดภัยปลอดภัยไม่ต้องกลัวสารพิษค่ะเพื่อนๆ มะเขือกรอบมะเขือกรอบนะคะ ไม่ใช่ห้าต้นนะคะสี่ต้นเองนะคะ ซื้อที่เขาเพาะ เป็นต้นแล้วนะคะเอามาปลูก ก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านทุกกำลังใจที่เข้ามาชมคลิปให้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย